ผมไม่เคยรู้จักน้องเลยครับ ผมไม่เคยเจอไม่เคยได้คุย แต่ว่าผมเห็นน้องในข่าวแล้วได้รับรู้เรื่องราวของน้องครับแล้วรู้สึกแบบสะเทือนใจครับผม เห็นแล้วรู้สึกเหมือนเราเคย อยู่ในจุดนั้น มันก็เลยมีความ รู้สึก เชื่อมโยงครับ เราเลยเข้าใจน้องครับว่าการต้อง พิสูจน์ตัวเองเพื่อให้กลุ่มคนที่เราเรียกว่าพี่เพื่อนหรือน้องยอมรับเนี่ย ทั้งๆที่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนเขาหรือว่าเป็นน้องเป็นพี่ด้วยซ้ำมองเราเป็นแค่แบบ ตัวตลกหรือว่าคนที่คอย สนอง ความบันเทิงให้กับกลุ่มอะครับมันเป็นยังไงผมเลยรู้สึกแย่มากครับ
พี่บิ๊กคะถามถึงการมาร่วมงานในวันนี้ของน้องแบงค์
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้เราสนิทกับน้องอะไร
ผมไม่เคยรู้จักน้องเลยครับผมไม่เคยเจอไม่เคยได้คุย แต่ว่าผมเห็นน้องในข่าวแล้วได้รับรู้เรื่องราวของน้องครับแล้วรู้สึกแบบสะเทือนใจครับผมเลยอยากจะมา ร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็อาลัยครับ
ตอนเรา
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องครับ
ตอนที่เราเห็นข่าวครั้งแรกเรามีแบบไปย้อนดูแบบไปหาคลิปเก่าๆของน้องดูไหม
ครับ ดูครับผมเพราะผม
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นแล้วรู้สึกเหมือนเราเคย อยู่ในจุดนั้นมันก็เลยมีความรู้สึก เชื่อมโยงครับรู้สึกแบบครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ในจุดนั้นเราเลยเข้าใจน้องครับว่าการต้อง พิสูจน์ตัวเองเพื่อให้กลุ่มคนที่เราเรียกว่าพี่เพื่อนหรือน้องยอมรับเนี่ยทั้งๆที่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนเขาหรือว่าเป็นน้องเป็นพี่ด้วยซ้ำ มองเราเป็นแค่แบบ ตัวตลกหรือว่าคนที่คอย สนอง ความบันเทิงให้กับกลุ่มอะครับมันเป็นยังไงผมเลยรู้สึกแย่มากครับที่เกิดเหตุการณ์นี้กับน้องแล้ว เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกครับไม่มีใครสมควรได้เจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกมันมีความคิดหลากหลายมากเข้ามาในหัวแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกครับผมแล้วก็เสียใจที่มันเกิดขึ้นกับน้องเพราะน้องดูเป็นคนดีมากๆครับผมแล้วผมไปตามดูเฟซน้องเขาด้วยน้องเขาอ่อนน้อมถ่อมตนครับทุกครั้งที่พูดก็จะมีคำว่าครับตลอดเลยผมรู้สึกว่า คนน่ารักแบบน้องเขาไม่ควรต้องเจออะไรแบบนี้ครับ
อย่างน้องเขาโดนแกล้งสารพัดแล้วอย่างเราอ่ะพี่บิ๊กถ้าย้อนกลับไปเราโดนอะไรบ้าง
ผมแค่โชคดีครับที่ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ผมแค่ หันหัวทันครับแล้วก็ออกมาจากการที่ต้องอยู่ในสังคมที่เขาไม่ต้องการเราคือเขาอาจจะดูเหมือนต้องการเราแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงเขาคงไม่ทำกับเราอย่างเงี้ยครับผมเคยเจอกับกลุ่มคนแบบนี้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ใช่ครับก็เลยออกมาอยู่คนเดียวครับผมแล้วก็ ตั้งใจมุ่งมั่น ผมโชคดีที่ผมมีดนตรีครับผมก็เลยเล่นดนตรีครับผม
ก็เลยผ่านมาได้อย่างทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้เห็นสภาพเห็นบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้างเห็นคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
ผมเสียใจมากเลยครับรู้สึกเศร้าเสียใจแทนคุณยายมากครับเพราะว่าเข้าใจว่าแบบการต้องสูญเสียคนที่รัก ไปมันเป็นยังไงครับผม
แล้วมันคือเป็นเสาหลักของบ้าน
ผม ใช่ครับผมแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณยายซึ่งผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็คืออยากให้คุณยายเข้มแข็งเพราะผมเชื่อว่าน้องแบงค์ก็คงอยากให้คุณยายมีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปแล้วก็อยู่เป็นความสุขให้กับผู้คนต่อไปเหมือนที่คุณยายเป็นความสุขให้กับน้องแบงค์เสมอมาครับผม
สุดท้ายอยากให้พี่บิ๊กเตือนแฟนๆหน่อยเพราะช่วงนี้ก็คือช่วงปีใหม่ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยให้ระวังอย่าให้แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ มองสิ่งต่างๆให้มากขึ้นรอบคอบให้มากขึ้นแล้วก็สำคัญเลยคือต้องมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับเราควรต้องให้เกียรติกันนะครับในทุกๆคนครับเพราะเราต่างเป็นมนุษย์อะครับ แล้วการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยมันควรจะเป็นจุดที่เราจะต้องเมตตาซึ่งกันและกันมากกว่าการที่จะแบบว่า แบบมีความสนุกกันจนลืมแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาที่เขาเคยบอกว่าสนุก สนุกจนลืมตัวหรือว่า แบบเดี๋ยวจะทุกข์สงัดอะไรเงี้ยมันคือเรื่องจริงมากๆเลยครับก็เลยอยากจะให้ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตากับเรื่องอะไรแบบนี้ไว้ด้วยครับผม
จะทำอะไรก็มี limit ด้วย
ใช่ครับมี limit ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องเสียใจกันอีกหลายๆครั้งมากเลยเพราะผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่อาจจะลืมตัวพลาดพลั้งแล้วก็อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ได้ครับมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะต้องเจอมันเพราะฉะนั้นเรามาลดความเสี่ยงตรงนี้ด้วยกันดีกว่าครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ